โอ๊ยพี่นินพี่นินอย่าค่ะโอ๊ยพี่นินอย่าค่ะอย่าทำอะไรกุ้งเสียบ อย่าค่ะพี่นินโอ๊ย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 พี่นินไม่ดีมั้งคะ
เอ้า นั่น เสียงกุ้งเสียบนี่
ทำที่นี่มันไม่ดีนะคะโอ๊ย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 เกรงใจคุณหญิงกับคุณโฉมเขา
อะไรเนี่ย ลูกโฉม ไปดูกันลูกไปเร็วๆ
อย่าค่ะพี่นินโอ๊ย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 พี่นินไม่ดีมั้งคะ พี่นินพี่นินอย่าทำแบบนี้ค่ะเดี๋ยวคุณโฉมขึ้นมาเห็นโอ๊ยโอ้ไม่โอ๊ยแย่ baby baby ค่ะ โอ๊ยโอ๊ยพี่นิน โอ๊ย พี่นินคุณโฉมมาค่ะ คือกุ้งเสียบขึ้นมาดูพี่นินแต่ว่าไม่คิดเลยว่า พี่นินจะมาทำแบบนี้กับกุ้งเสียบ แต่ว่ากุ้งเสียบก็โอเคนะคะ
อุ้ย นี่นะนี่นะนี่นะนี่แกทำอะไรกุ้งเสียบเขาฮะแกทำอะไรในอีนี่ไอ้บ้ากามนี่โหพอเล่าเข้าปาก
คุณหญิง คุณหญิงโอ้ยอย่าค่ะอย่า
สันดานก็ออกเลยเหรอนี่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นมาคุยกันให้รู้เรื่องโอ้ยฉันไม่ทนนะพรุ่งนี้เนี่ยแกไปที่อำเภออย่าเอาลูกฉันเลย
โอ้ โอ้
ไอ้แล้วไอ้บ้ากามไม่ดีเนี่ยแกชอบลูกสาวฉันเลย
คุณแม่คะคุณแม่คะพอก่อนคุณแม่คะพอก่อนค่ะอุ้ยสงสารพี่นินจังเลยค่ะนี่ ไม่ลองสักแอะเลยโอ้ย
Welcome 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 เอ้ย คุณหญิง วอหน่อยนอน มาแล้วนะ
เปิดแม่
บ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย
อย่างนี้ก็มี ให้มันได้อย่างนี้ หมูแต่คุยสนุกอยู่คนเดียว หิว ข้าวปลาจะกินก็ไม่รู้จักเอามาให้ คิดว่าตัวเองฉุนเป็นคนเดียวหรือยังไง ต่อไปนี้จะทำให้รู้สึกบ้างละ คืนนี้ นอนคนเดียวไปก่อนแล้วกัน เฮ้อ เฮ้อ
นี่ คุณจะนอกใจฉันเหรอ
จะบ้าเหรอ เฮ้ยนอกใจได้ยังไงผมนอนผมอยู่ดีๆนี่กุ้งเสียบสิ อยู่ดีๆก็มากดทับตัวผมอะ แล้วเอามือนี่มาอุดปากอะหายใจเกือบไม่ออกเลย เกือบตายไงแต่นี่เดี๋ยวเมื่อกี้ใครวะ มามือมาตีตีตีหรือใครมาเตะวะ ป้าตุ้ย ใครอะ จอย ใครมาตีหัวฉัน และเสียงคุณนำมาก่อนเลยคุณหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย นี่กุ้งเสียบแล้วเขามาทำไมเนี่ยอยู่ดีๆก็มานอนกอดฉันมาอุดปากฉันแล้วมาคางชื่อเจ้านินเจ้านินดิ้นยังไงก็ไม่หลุด
นี่ นางกุ้งเสียบแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย นี่แกจะเอาผัวฉันเหรอฮะ
ว้ายคุณหญิงอะไรคะ ก็นี่มันเป็นแผนของคุณหญิงไม่ใช่หรอ โอ๊ยโอ๊ยแล้วเนี่ยกุ้งเสียบก็ไม่รู้ด้วยว่าเนี่ยเป็นผัวของคุณหญิง ไม่อย่างนั้น ไม่ตะครุบขึ้นมาให้เปลืองตัวหรอกค่ะแถมเมื่อกี้ หอมไปแล้วด้วย
คุณแม่คะ คุณแม่จะแกล้งนินอีกแล้วเหรอคะ
คุณสิริ คุณอีกแล้วเหรอเนี่ย
อะไร ใครทำ นี่นางกุ้งเสียบนี่แกอย่ามามั่วนะแกไม่ต้องมาโยงความผิดให้ฉันเลยไม่งั้นน่ะฉันจะไล่แกออกจากบ้าน
ทุกทีเลย
โอ้แม่สาวไฮโซ โอ้งามสง่าน่ารัก พี่ตกหลุมรักใจพักจะรัก
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก